Telomerase เอนไซม์ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วตามธรรมชาติในร่างกายของเราสามารถผลิตได้หรือได้รับจากไหนได้บ้าง
มันมีอยู่แล้วในร่างกายของเรานะครับมากและน้อยต่างกันคนอายุมากขึ้นเทโลเมียร์จะน้อยลงทีนี้เราก็มีการทำสูตรขึ้นมาแล้วเพื่อให้แน่ใจก็คือมีการพิสูจน์พบว่าในแปดสัปดาห์ของการใช้ห้าแคปซูลต่อวันสามารถย้อนวัยได้ถึง
อืม ฮะฮะ
ห้าจุดแปด ปีแล้วคนที่ได้ผลดีที่สุดย้อนวัยได้ถึง ยี่สิบสาม ปีในเวลาแปดสัปดาห์ซึ่งมันดีดีเกินกว่าคาดคนที่จะมายืนยันตรงนี้ว่าผมไม่ได้โม้นะก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทโลเมียร์ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คืออาจารย์ปริยาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะใช้การทดสอบที่เป็นระบบเพื่อที่จะบอกว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่ร่างกายคนแล้วเนี่ยมันทำงานได้อย่างที่เราคาดหวังไหมเพราะของเรานี่เอกลักษณ์ก็คือเรามาจากพืชห้าชนิดด้วยกันแล้วก็ผสมอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็ผ่านกระบวนการที่เราจะทำการทดสอบอย่างเป็นระบบอันดับแรกคือเราก็ต้องประเมินองค์ประกอบร่างกายของอาสาสมัครเราก่อนนะคะว่าไม่มีภาวะผิดปกติอะไรเพราะเราต้องการคนที่สุขภาพปกติจริงๆมาประเมินในช่วงแรกที่สำคัญเลยเราก็ทำการตรวจวัดเทโลเมียร์ซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของงานของแอปโก้สามารถประเมินได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่ใครกินไปเสร็จแล้วมาบอกเราให้นอนหลับได้ดีขับถ่ายได้ดีผิวพรรณดีขึ้นแค่นี้เรายังเชื่อไม่ได้
อืม อืม อ๋อต้องมีตัวเลขยืนยัน
แต่ถ้าในเรื่องของการใช้เชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยใครเถียงเราไม่ได้เราก็เจาะเลือดสกัดเอาเม็ดเลือดขาวมาตรวจวัดความยาวของเทโลเมียร์ที่อยู่ที่ปลายโครโมโซมก็จะสรุปให้เห็นเราเอาตัวเลขทั้งสิบคนมาเฉลี่ยก็ปรากฏว่าย้อนวัยไปได้
อืม ฮะอาจารย์
ห้าจุดแปด ปีแล้วก็เทโลเมียร์ยาวเฉลี่ยของเราทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยแปด base pair แต่มากที่สุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง base pair ย้อนวัยไปได้ถึง ยี่สิบสาม ปีทีนี้เราก็จะมาให้ดูว่ามีโรคอะไรบ้างที่เขาวิจัยและพบว่าทุกอย่างมันดีขึ้นถ้าเทโลเมียร์ยาวขึ้นก็มีตั้งแต่อันแรกเลยจากผู้ที่ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาของเราก็จะรู้เอ๊ะผิวเขาดีขึ้นนะภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ผมยาวเร็วขึ้นนอนหลับดีขึ้นไขมันหน้าท้องลดลงลดความดันโลหิตได้แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะมั่นใจได้ถึงการทำงานของตับไตเนี่ยดีขึ้นหมดแน่นอนลดการอักเสบลดภาวะสมองเสื่อมได้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองกระดูกพรุนรูมาตอยด์
ครับ โอ้โห
อาการลองโควิดเป็นงานวิจัยที่เชื่อถือได้ทีนี้เรามีตัวเลขของเราให้ดูเหมือนกันความดันโลหิตทั้งตัวบนตัวล่างระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยดีขึ้นหมดให้เห็นชัดเจนเลยที
Systemic
ครับ
เดียวเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าถ้าอวัยวะดีขึ้นโรคต่างๆที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาลง หรือสร้างเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นระดับน้ำตาลก็ดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ยาวนี้จะช่วยเหลือได้อย่างดีมากเลยในผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน
อืม
หรือเป็นเบาหวานแล้ว